สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้นะครับมีลูกค้า สั่งซื้อโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ NEC รุ่น เอ็ม สามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ ทดสอบก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า ผมจะเชื่อมต่อด้วยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ผ่านช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ถ้าคอมท่านใดยังไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ต่อเข้า วี จี เอ ตรงนี้ได้เลยนะครับ คอมพิวเตอร์หนึ่งตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ช่องหนึ่งหรือช่องสองได้เลยนะครับ สีน้ำเงินน้ำเงินนี่แหละครับ ที่เขียนว่าคอมพิวเตอร์หนึ่ง in นะครับ คอมพิวเตอร์หนึ่ง in คอมพิวเตอร์สอง in จะต่อช่องหนึ่งหรือช่องสองก็ได้นะครับ ต่อแล้วก็มากดตรงคำว่าซอสให้มันมาที่ วี จี เอ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ แต่ผมจะต่อด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับอ่ะ เดี๋ยวจะทดสอบก่อนที่จะส่งนะครับ อ่าเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อย แล้วก็ เปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม power จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม power นะครับ หลังจากที่เปิดเครื่อง หลังจากเปิดแล้วก็รอสักครู่นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมันก็จะมีแสงออกมา ผมทดสอบเข้ากำแพงนะครับ ทดสอบก่อนที่จะทำการส่งให้ลูกค้านะครับสำหรับเจ้า NEC Projector ตัวนี้นะครับเป็น NEC เอ็ม สามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ นี่คือชื่อรุ่นนะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นั่นเองนะครับ มาแล้วครับนนแหละครับ ออกแล้วคอมพิวเตอร์เดี๋ยว มันเป็นภาพภาพที่เบลอๆ เนื่องจากเรายังไม่ได้ปรับโฟกัสตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปรับใหญ่เนี่ยครับ ใหญ่เล็กได้นะครับ ตรงนี้ ตรงช่องที่หนึ่งตรงนี้นี่ก็คือปรับมาทางนี้มันก็จะใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่ ถ้าเราหมุนมาทางขวามือทางนี้มันก็จะเล็กอ่ะดูนะครับปึ๊บนี่ครับเห็นไหมครับ จอเล็กอ่าถ้าหมุนมาทางซ้ายสุดมันก็จะจอใหญ่นะครับปึ๊บอ่าทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็น โฟกัสนะครับ เดี๋ยวผมจะโฟกัสด้วยการทดสอบกด ปุ่มเมนูเพื่อให้ตัวหนังสือมันขึ้นนี่ครับแล้วก็มาปรับโฟกัสตรงนี้ซ้ายขวาหมุนเลยนะครับ หมุนมาทางซ้ายแบบนี้มันเบลอเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหมุนมาทางขวาให้มันชัดนะครับนี่ผมจะหมุนมาหมุนมาทางขวาให้ตัวหนังสือมันชัดมองออกมองเห็นนะครับ อ่านี่ครับเห็นไหมครับชัดแล้ว อ่านี่เอาตามความคมชัดสายตาใครสายตามันเลยนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ก็ชัดแล้วนะครับ กดทดสอบกดปุ่มเมนู อันนี้ปุ่มซอสนะครับ ปุ่มซอสคำว่าซอสภาษาอังกฤษกดลงไปเลยครับอ่ากดลงไปปุ๊บมันก็จะค้นหาสัญญาณนะครับนี่ครับ ตอนนี้ผมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่มันจะขึ้น เอช ดี เอ็ม ไอ กรณีที่ใครต่อคอมพิวเตอร์หนึ่งนะครับ มันก็ จะต้องเลื่อนลูกศรตรงนี้ขึ้นไปหาคอมพิวเตอร์หนึ่งนี่ครับคอมพิวเตอร์หนึ่งบนสุดเลื่อนลงมาก็จะเป็นถ้าเราไม่ได้ต่อคอมพิวเตอร์มันก็จะไม่เห็นนะครับเพราะว่าเราต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลื่อนลงมา เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตรงนี้แหละครับในนี่ครับเห็นแล้วครับคุณผู้ชมครับ อ่านั่นก็คือวิธีการอันนี้ก็คือเมนูเข้าไปเซตค่าต่างๆแต่ถ้าเซตไม่เป็นอย่าไปเซตนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ ไปเมนูไปล็อกไปอะไรตัวเองถ้าไม่มีรีโมทก็เอากลับคืนมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ อ่าทดสอบด้วย ไฟล์ภาพยนตร์นะครับในการทดสอบนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับให้ทุกท่าน ได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะไหนทดสอบเป็นไฟล์ภาพยนตร์ดูนะครับ อ่ะ อ่ะสายอาจจะหลวมๆหน่อยนะครับเดี๋ยวขยับสายดีๆก่อน อ่ะโอเคนิ่งแล้วครับ เมื่อกี้นี้ขยับไม่แน่นนะครับนี่มาแล้วครับนี่เป็นการทดสอบนะครับ เป็นการทดสอบการ ฉายภาพยนตร์นะครับเดี๋ยวเราเปิดเสียง นี่ครับ อ่าเสียงอาจจะเบาไปนิดนะครับหรือคอมพิวเตอร์ไม่ได้เปิดเสียงเดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อนนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ อันนี้ผมทดสอบนะครับทดสอบก่อนที่จะทำการส่งอันนี้ฉายกลางวันเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับแสงจ้าเปิดหน้าต่างเปิดประตูไว้เลยนะครับเป็นการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเป็นการทดสอบในการ อ่าฉายนะครับคุณผู้ชมครับอ๋อมันให้อัปเดตนะครับเดี๋ยวอัปเดตสักครู่ครับ อ่ามันให้อัปเดต ข้อมูลของตัวอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับผมทดสอบก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับอันนี้อ่าเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ถ้าสมมุติว่าเราอยาก จะดูเรื่องอื่นๆนะครับก็ดูได้เลยนะครับ อ่าเมื่อกี้นี้อัปเดตนะครับอัปเดตเสร็จเรียบร้อย นะครับ อืมโปรแกรมให้อัปเดตนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะ ทำการทดสอบในส่วนของ ตัวอื่นๆนะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมสมมุติว่าดู ดูฟุตบอลก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่า เดี๋ยวผมจะ Open with อะไรดี Open with โปรแกรมอื่นๆนะครับอากอมนะครับ ดูด้วยโปรแกรมกอมโปรแกรมเมื่อสักครู่มันให้อัปเดตนะครับแล้วก็ดูด้วยโปรแกรมอื่นได้นะครับ อ่า อ่านี่ครับดูด้วยโปรแกรมนี้ได้ จี โอ เอ็ม นะครับกอม อ่านี่ครับ แล้วก็ฉายผ่านโปรแกรมนี้ได้นะครับ นี่ครับ <coughs> ทดสอบสมมุติว่าดูฟุตบอลนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ
Here come the two teams, Manchester United against Inter in the International Champions Cup.
นี่ครับ ก็ฉายได้ปกตินะครับ ขนาดฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ก็ทำการทดสอบนะครับ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ สัญญาณไม่แน่นนะครับ สัญญาณไม่
Manchester United face
สัญญาณไม่ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ มันก็จะหายหายไม่เป็นไรนะครับ ขยับมันก็หาย
Shoot, and he will have
อ่า นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ อ่าอุดหนุนสินค้าจากช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษขายโปรเจคเตอร์มือสองนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ